สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อังคารที่ หก มกราคมนะครับ พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้มีข่าวใหญ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดกุนซือรูเบนอโมริม คนงงบอก เอ้าเฮ้ย ตอนผลงานแย่ๆทำไมไม่ปลด มาปลดเอาตอนเริ่มจะดี ตอนนี้แมนยูเนี่ยอยู่ที่ หก พรีเมียร์ลีก ห่างโซนแชมเปี้ยนส์ลีกแค่ สาม แต้มนะครับ แต่อโมริมออกมาท้าชนกับผู้บริหารไง ก็เลยอยู่ไม่ได้นะ รูเบนอโมริมเข้ามาคุมปีศาจแดงเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทำได้แค่ สิบสี่ เดือน คุมทีม หกสิบสาม นัด ชนะแค่ ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ชนะรวมทุกถ้วยนี่คือ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำสุดในบรรดากุนซือแมนยูหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปีศาจแดงได้ที่ สิบห้า แย่สุดในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี เข้าชิงยูโรปาลีกก็แพ้สเปอร์สครับ แต่นอกจากผู้บริหารไม่ยอมปลดอโมริมตอนนั้นนะครับ ยังให้งบซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์ สูงถึง สองร้อยสิบหก ล้านปอนด์ อโมริมเหมือนจะผ่าน ช่วงที่แย่ที่สุด เหมือนจะผ่านจุดเลวร้ายที่สุดมาแล้วนะ แต่กลายเป็นว่ามาโดนปลดเพราะว่าท้าทายอำนาจผู้บริหาร คล้ายๆกรณีเอนโซมาเรสกากับเชลซีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงหลังเนี่ยอโมริมทะเลาะกับบอร์ดหลายเรื่องเลยนะ ไม่พอใจที่เจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลซื้ออองตวนเซมิโยจากบอร์นมัธไม่สำเร็จนะครับ เซมิโยไม่มานะ ไม่พอใจที่ผู้บริหารอยากให้เล่นหลังสี่ตัว อยากให้เปิดเกมรุกมากขึ้นนะ อโมริมอยากมีอำนาจในการบริหารทีมด้วย อันนี้สำคัญนะครับ หลังเกมเสมอลีดส์ล่าสุดเนี่ยพี่ริมเขาประกาศว่า เขามาอยู่แมนยูเพื่อเป็นผู้จัดการทีม ไม่ใช่แค่มาเป็นหัวหน้าโค้ช อ่ะ สองตำแหน่งนี้แตกต่างกันนะครับ ผู้จัดการทีมเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารสโมสรด้วยนะ มีบทบาททั้งเรื่องการจัดทีมนะครับ ซื้อขายนักเตะ ดูฟอร์มนักเตะอะไรประมาณนี้นะ ขณะที่หัวหน้าโค้ชหรือเฮดโค้ชนั้นดูแค่เรื่องการซ้อม การโค้ช การจัดทีมลงสนามนะครับ พูดง่ายๆก็คือเตรียมทีมลงแข่งอย่างเดียว อำนาจมันจะแคบกว่านะ อโมริมอยากมี power ตัดสินใจในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่มูรินโญ่นะ ไม่ใช่คอนเต้ ไม่ใช่โทมัสทูเคิล แต่เขาก็เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และจะเป็นแบบนี้ไปอีก สิบแปด เดือนตามสัญญา หรือจนกว่าบอร์ดจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง สุดท้ายบอร์ดเปลี่ยนจริงๆนะครับ ข่าวบอกว่าแมนยูตัดสินใจว่าจะปลดอโมริมตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วอ่ะ ก่อนเกมเจอลีดส์สองวันนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เกมนั้นไม่ว่าผลออกมายังไงอโมริมก็ไม่รอด อาโมริมเหลือสัญญากับแมนยูอีกปีครึ่งนะครับ ตามสัญญาก็คือถ้าโดนปลดก่อนหนึ่งพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับ เขาจะได้เงินชดเชยถึง สิบสอง ล้านปอนด์ แต่มาโดนปลดตอนนี้สื่อไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็คงไม่น้อยหรอกนะ เรื่องที่อโมริมออกมาประกาศว่าตัวเองมาเพื่อเป็นผู้จัดการทีม ไม่ใช่หัวหน้าโค้ชแมนยูเนี่ย อันนี้อยู่ที่ว่าตอนแรกคุยกันยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนเซ็นสัญญาเนี่ยคุยกันแบบไหน จะให้เป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ช ความจริงขอบเขตความรับผิดชอบเนี่ย มันเขียนไม่ได้สัญญาหมดแหละ ต้องไปดูในสัญญานะครับว่าเขียนว่ายังไงนะ ถ้าเซ็นสัญญาเพื่อมาเป็นหัวหน้าโค้ชมันก็ต้องตามนั้นไงใช่ไหมอาโมริมจะอยากเป็นมากกว่านั้นคงไม่ได้หรอก เว้นแต่ว่าจะตกลงกันใหม่ ซึ่งบอร์ดแมนยูคงจะไม่ยอมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีเจสันวิลค็อกซ์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ วางหน้าที่ไว้ชัดเจนว่าใครรับผิดชอบอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่อโมริมออกมาอาละวาดมันทำให้เสียระบบบอร์ดก็เลยไม่เอาไว้นะครับอาโมริมถึงโดนปลด แต่เขาดูไม่ซีเรียสนะครับ นักข่าวเนี่ยไปเฝ้าที่บ้านนะครับ ปรากฏเมื่อวานนี้พี่ริมเนี่ย ออกไปเที่ยวกับคุณมาเรียภรรยานะครับ แต่งยังรอเลยนะครับ <laughs> แล้วเจอนักข่าวนี่คือยิ้มสู้นะ <laughs> ไม่มีซีเรียสครับท่านผู้ชมครับ ชิวๆนะครับ ก็คาดว่าจะได้เงินชดเชยไปไม่น้อยไงใช่ไหมรวยแล้วนะครับ <laughs> อาโมริมโดนปลดตอนนี้เนี่ยคือไม่เสียของเหมือนช่วงซัมเมอร์นะใช่ไหมเขาพูดได้ว่าออกไปตอนที่แมนยูอยู่ที่หกนะครับแปดนัดหลังในลีกแพ้นัดเดียวนะอันดับก็ห่างที่สี่ลิเวอร์พูลแค่สามแต้มอีกไม่นานเนี่ยคงมีงานใหม่เข้ามาประเคนแน่นอนนะครับในส่วนของนักเตะแมนยูพวกที่เป็นอดีตหรือพวกที่หมดอนาคตเพราะอโมริม อย่างเช่นอเลฮันโดร กานาโช มาคัส รัชฟอร์ด รัสมุส ฮอยลุน คอปปี้เมนูพวกเนี้ยคงจะสะใจเป็นธรรมดานะครับ กานาโชกดไลค์โพสต์แจ้งข่าวเรื่องอโมริมโดนปลด ส่วนพี่สาวคอปปี้เมนูนะครับ โพสต์รูปคนยิ้มนะครับ <laughs> โพสต์รูปคนยิ้มเหมือนดีใจที่อโมริมไปแล้วอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่ผู้เล่นแมนยูปัจจุบันส่วนหนึ่งนำโดยกัปตันทีมบรูโน่แฟร์นันด์นะครับ ไม่พอใจที่สโมสรปลดอโมริมนะครับ หลายคนรักอโมริมนะครับ บรูโน่อ่ะเดียโก้ดาโลนะครับ แฮร์รี่แม็กควาย มาไทส์เดลิก แบรนด์เอมเบอร์โมนะครับ เมสันเมาส์ โจชัวเซิร์กซี่ แพทริกดอโก เบนเชสโก พวกนี้เนี่ยโพสต์ขอบคุณ แล้วก็อวยพรให้อโมริมโชคดีนะครับ ไม่เหมือนตอนโชเซ่มูรินโญ่โดนปลดเมื่อปี สองพันสิบแปด นะ ตอนนั้นมีนักเตะแมนยูโพสต์ขอบคุณแค่ สี่ คนเองนะครับ ส่วนปีศาจแดงหลังจากหมดยุคอโมริมจะเป็นยังไงต่อ อย่างแรกก็คือน่าจะกลับมาเล่นระบบหลัง สี่ คนนะครับ ดาร์เรน เฟลตเชอร์ อดีตมิดฟิลด์แมนยูยุคเซอร์อเล็กซ์ ปัจจุบันเป็นโค้ชชุด ยู สิบแปด จะเข้ามาดูแลฉุกเฉินนะครับ คุมผีไปเยือนเบิร์นลี่วันพุธนี้นะครับ หนึ่งนัด คุมหนึ่งนัดนะครับ ก่อนจะหากุนซือชั่วคราวมาทำจนจบฤดูกาล ข่าวบอกว่าแมนยูเนี่ยจะตั้งกุนซือถาวรคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ตอนนี้เต็งหนึ่งก็คือ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ของคริสตัลพาเลส แต่ถ้ากลาสเนอร์มาเนี่ยก็อาจจะเล่นระบบ หลังสามคนเหมือนอโมริม บอร์ดแมนยูต้องชัดเจนนะครับว่าจะเอาไงแน่นะ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเตะมึนนะครับ ปลดอโมริมแล้วกลับมาเล่นหลังสี่พอจ้างกลาสเนอร์ จะให้เล่นหลังสามใหม่เนี่ยเฮ้ยมันไม่น่าจะโอเคนะครับ เปลี่ยนบ่อยไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรแมนยูตอนนี้เนี่ยคนอาจจะมองว่ารูเบนอโมริมไม่โอเค นะแต่การบริหารของบอร์ดก็ใช่ว่าจะชนะเลิศนะครับ เผลอๆพอกันนะครับ <laughs> เอออนาคตจะเป็นยังไงรอดูกันต่อไปนะครับ แมนยูปลดกุนซือแต่เชลซีกำลังจะตั้งกุนซือใหม่ ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะครับเลียมโรซีเนียนะครับจากสตราสบูร์กทีมในเครือเดียวกันน่าจะมาแน่นะครับมาแทนเอนโซมาเรสกาซึ่ง หลุดจากตำแหน่งไปเพราะว่าแตกหักกับบอร์ดบริหาร คล้ายๆอโมริมมา เลียมโรซีเนียคนนี้เป็นคนอังกฤษนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด เป็นลูกชายของลีรอยโรซีเนียอดีตกองหน้าฟูแล่มและเวสต์แฮม เลียมเคยคุมทีมเฮาแล้วก็สตราสบูร์กของฝรั่งเศสนะครับแต่ประสบการณ์น้อย เพิ่งเป็นกุนซือมาแค่สามปีเองนะครับ ยังไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยนะตรงนี้หลายคนไม่เชื่อนะครับแฟนเชลซีบางส่วนบอกโอ้โหนี่ ล้อกันเล่นหรือเปล่า <laughs> เลือกกุนซือหนุ่มประสบการณ์น้อยเนี่ยนะครับแต่เชลซีก็เห็นว่าอ่ะโรซีเนียคงจะมีความสดนะครับ มีความห้าวมีความไฟแรงเหมาะกับทีมคนหนุ่มเชลซีชุดนี้นะก็เลยอยากจะดึงมาคุมนะครับวันนี้โรซีเนียจะมีแถลงข่าวกับสตราสบูร์กทีมเก่านะครับคาดว่าจะล่ำลาอย่างเป็นทางการก่อนมารับงานกับเชลซีนะ แต่ว่าเกมพรีเมียร์ลีกวันพุธนี้นะครับเชลซีจะบุกเยือนฟูแล่มเนี่ย เขายืนยันว่าจะให้โค้ชชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คาลัมแม็กฟาเรนคุมต่ออีกหนึ่งนัดเพราะว่าตั้งกุนซือใหม่ไม่ทันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอข่าวร้ายนะครับท่านผู้ชมครับยอสโก กวาดิโอกองหลังที่เจ็บจากเกมเจอเชลซีล่าสุดเนี่ยเช็คแล้ว ยืนยันว่าขาหักนะครับ ขาขวาหักนะครับยอสโก กวาดิโอต้องผ่าตัดพักนานหลายเดือนด้วยนะครับไม่รู้จะฟิตทันไปบอลโลกกับทีมชาติโครเอเชียหรือเปล่า ส่วนรูเบนดิอาสที่เจ็บในเกมเดียวกันนะครับเป็นอาการเจ็บกล้ามเนื้อช่วงนี้ก็ต้องพักเหมือนกันเพราะฉะนั้นซิตี้เสียเซนเตอร์ตัวหลักไปสองคน ทำให้อาจจะนะครับอาจจะต้องทุ่มเงินซื้อมาร์คเกอีจากคริสตัลพาเลสมาเสริมแทน ในช่วงเปิดตลาดเดือนนี้แหละนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ โอกาสจะได้โมซาลาห์กลับจากแอฟริกาครับมาช่วยทีมเร็วๆ คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เมื่อคืนนี้ทีมชาติอียิปต์ของพี่โมผ่านเข้ารอบ แปด ทีมไปแล้วนะครับ หลังจากต่อเวลาเอาชนะเบนิน สามหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีม โมซาลาห์ยิงลูก สาม ในช่วงต่อเวลาได้ด้วยนะครับ รอบ แปด ทีมเขาแข่งกัน สิบ มกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่โมเนี่ยน่าจะอยู่แอฟริกาต่ออย่างน้อยก็ถึงอาทิตย์หน้านะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ